อันดับที่แปด สามช่าแฉเรื่องส่วนตัว
คุณนิโคแฟนคลับซุปเปอร์สตาร์ของยองยองเยียว
มาพอดีเลย โทษทักข้างล่างนี่ มันก้านยาวด้วยหมอนทอง
เดินมาเหมือน
มาซะสองครูเชียว
เออ เดินมาเหมือนแผ่นดินไหว
นี่ มึงไม่อายลูกอายเต้ามึงเลยเนี่ย
ดึงสักนิดไหมคะ
มันน่าเกลียดตรงไหน
เออมันมันไม่น่าเกลียดหรอกมึงไม่รู้มันน่าเกลียดมึงไม่รู้หรอก แต่คนดูเขารู้ว่ามันมึงกล้าทำได้ไง
แม่ลองถามเขาดูน่าเกลียดไหม
น่าเกลียดไหมคะ
น่ารัก
น่ารักนี่คุณมองยังไงน่าเกลียดเนี่ย เออ
นี่อะไรเนี่ย
มันเป็นแฟชั่น
เอ๊ะคุณเข้ามาตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ซูเปอร์สตาร์เขาอยู่นะฮะคุณยองยองเยียวที่ก็เล่นซีรีส์เกาหลีดังๆไง
นี่เกาหลีเหรอเนี่ย
อืม
เออฉันกลับก่อนนะ
กลับทำไมคะ
หน้าเหมือนเกาเหลาหมูเลยอะ
ถามจริงมึงไม่จุกเหรอ
อึดอัด
เอ๊ะแล้วคุณมา
นี่ตัวจริงเลยเหรอเนี่ย
ตัวจริงตัวจริงพอดี
คุณทำไมตัวจริงหล่อกว่าในทีวีอีกอะ
อืมเขา
เออใน
นั่นจมูกหรือเห็ดหูหนูน่ะ คุณนี่ขนาดฉันมองข้างๆเขายืนฉันเห็นตาดำข้างนู้นเลยอ่ะ
เป็นเทรนด์ค่ะเป็นเทรนด์เกาหลีส่วนใหญ่คนไทยชอบไปศัลยกรรมเพิ่มจมูกใช่ไหมคะ
เออ
อันนี้คว้านออกค่ะ
เอานี่ได้
แทนที่มันจะมาโด่งตรงนี้มันกลับมาโด่งตรงนี้ ทำไมคุณแต่งตัวแบบติดดินมากเลยอ่ะ
เป็นคนสบาย
แต่งตัวเป็นไผ่พงศธรเลย
อัลบั้มแรก
เขามีแฟนหรือยังอ่ะ
ตามข่าวยังไม่มีนะ
แต่ดูในหนังสือดูในอะไรเห็นพวกก็มีแฟนหลายคนเลย
คุณยองยองเยียวน่ะเหรอ
โอ้ไม่มีไม่มีแล้วครับผมไม่
เห็นบอกเป็นคนเจ้าชู้
ก็จะชวนมีคนนึง
แล้วเขา
ไม่ใช่คุณเหรอ
ไม่ใช่ผมคนนั้นเนี่ยอันนั้นจะชู้หนักเลย
คุณก็ อ๋อเหรอ
จนตอนนี้มันไม่ไม่ไม่รู้ไปอยู่ไหนหายหายหายสาบสูญไปเลย
เขาเรียกเขาไปกบดานเออ
เหรอเป็นเรื่องอะไรอ่ะ
ก็รู้ ยังมาถามอีก
ฮะ เหรอ
เออ
เมื่อคืนเห็นว่าเหมือนบอกว่าอะไรนะนั่งกินเสร็จแล้วไล่เขาไปไหนนะ
เอาบอกแยกกันย้ายกันกลับบ้าน
แล้วเขาว่าไง
เขาก็ร้องว่าคนไม่มีบ้าน
เออเขาอยู่เย็นเป็นสุขไหมล่ะเดี๋ยวนี้
เอาอยู่เย็น
เหรอ
อืม
ที่บ้านล่ะร่มเงาต้นมงต้นไม้เยอะแยะพอเขาไปอยู่นี่
เออไปอยู่ไปเขาไปอยู่ที่บ้านคุณเหรอ
ไปอยู่ที่บ้าน
น่าสงสารเขานะ
ต้นมงต้นไม้ตัดเรียบจนนี่แดดเต็มบ้านเลย
อ้าว
ไม่รู้ทำอะไร
ทำไมเขา ทำไมเขาตัดอ่ะเขาเป็นอะไรอ่ะ
ดีดค่ะ
น่าสงสารเขานะ
ตีสามตีสี่ก็ไปยืนหน้าปากซอยยืนคอตกอยู่เงี้ย
เหรอ
คนมาทำไม
แล้วใครไปเห็นน่ะ
ยิ่งยงยอดบัวงาม โทรมาถามนั่นใช่เท่งเปล่า เนี่ยกูไปอยู่เนี่ยห้าหกปีกูยังไม่รู้จักใครเลย มันไปอยู่สองเดือนมันรู้จักทั้งหมู่บ้าน
มนุษยสัมพันธ์ดี
เขาดีขึ้นไหมตอนนี้
ผมก็รู้สึกความรู้สึกดีขึ้น
เหรอ
ได้คุณพ่อคุณแม่มาปลอบใจ
อ๋อแม่เข้ามา
แม่มาเดินไม่ไหวก็กระเสือกกระสนมาหาลูก
มาไงนะ
แล้วแม่เขาว่าไงอ่ะ
แม่ก็คิดถึงเท่งเป็นไง
เออ แล้วก็บอกว่าไงนะปีนมันปีนบันไดอะไรนะ
ปีนบันไดเข้าบ้านเขาทำไม
เออบอกไปว่าเท่ง
ไปว่าเท่ง
เลยแม่ไปว่า
นี่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้ว
เอาแม่เท่งเขาอยู่กับมึงอีกแล้ว
มาอยู่ที่บ้าน
แล้วเป็น
ตอนนี้เป็นสองภาระแล้ว เห็นแม่มีรอยยิ้มเราก็ดีใจ
ใช่แล้วเท่งมีรอยยิ้มไหม
เท่งไม่มีรอยยิ้ม
เพราะอะไร
โอ๊ยมันก็ขยันถามจริง เจอมันมึงก็ถามมันสิ
เดี๋ยวเขาก็มา
โอ้ยปวดหัวหมดแล้วเนี่ย กลับแล้วไม่เที่ยวเกาหลีแล้ว
โทษนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กลับมาแล้ว
เอ้ย
มาแล้วอาคังกลับมาแล้ว
อาคังอาคังเอ้าไอ
หูหนู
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 เดี๋ยวเดี๋ยว มึงอะไรครอบครอบครัวกูถามจริง ลูกเขายังยืนเฉยมึงร้องไห้ทำไมเนี่ย
อาเตียอีบอกมาสิอีไม่ลูกกี่คงนางนี่ใคร
ไอ้ลูกไม่ต้องสนใจผมอยากรู้ว่าเมียกี่คนแล้วครับ
ย้ายโรงพยาบาลไปปียะเพราะว่า
คุณพ่อเมียเมียคนแรกชื่อชื่อ ชื่อแม่มดครับ แล้วคนที่สองก็แม่กาว
เออฉีด ฉีดยาฉีดยาให้กูสลบไปเลย สลบไปเลย
นี่ขนาดพ่อคุณมีแม่มดอยู่แล้วก็ยังจะไม่มีคนอื่นอีกเหรอครับเนี่ย
แม่กูเก๋กูหูจังเลย
อยู่อยู่กับแม่กาวไม่ได้เปิดเผยครับ ปกปิด เสร็จแล้วก็คบไปนานก็มามาคบกับแม่หนิง
คุณท่านคุณท่านคุณท่านเดินได้แล้ว
พ่อหายดีแล้ว
เออหายแล้วพาพ่อไปโรงพยาบาลอื่นเถอะลูก เอาเอาที่ใครเนี่ย
มาดีรู้จักกันไปนั่งกินสเต็กแล้วก็เจอเขาสามคนเหรอครับ
เออเออมีลูกเยอะแยะลูกเลยก็มาแล้วเยี่ยมพ่อลูกนะ
ไอ้ลูกกับพร้อมแล้ว
พ่อนั่งนั่งนั่ง
เสร็จแล้วแกก็ไป ไปอยู่อยู่เจจู
โอ้ย
เจจู
แล้วมียังติดต่อกันไหมมีติดต่อใครบ้างไหม
ติดต่อก็อยู่แถวแถวใต้ครับเนี่ยแถวใต้แม่มันชื่อแก้ว
เอา
อยู่ระนอง
อีกคนอีกนี่
หลายที่
อันนี้อยู่ราชบุรีแม่กล้วย
แล้วคุณพ่อยังส่งเสียเมียคนไหนอีกไหมฮะ
เดี๋ยวนะถามว่ามึงเป็นใคร ใคร
เดี๋ยวหมอแล้ว
ครับ
พ่อผมจะเป็นอะไรไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไรนะเอง
ว่าไม่ห่วงพ่อว่า
เองมาก็ดีแล้วนะอยากให้เองไปดูแลฟาร์มอันนี้ไปดูทองหล่อนะ
อ่าฮะ
อันนี้ไปดูเอกมัย
โอ้โห
เองไปดูฝั่งธนทั้งหมดเลย
โอ้โห
ใจไหมเออแล้วเองก็อย่าไปทะเลถลายละพอแล้วหยุดเถอะวะพ่อขอเถอะลูก นะ นะพ่อขอให้ให้อีเจี๊ยบเป็นคนสุดท้ายนะลูกนะเออ
มา
ลูกนะ พ่อขอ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 
คุณเจี๊ยบที่เต้นเก่งๆ
นั่นแหละลูกพ่อขอนะลูกนะ